สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะ สวัสดีครับ วันนี้มาดู แปลงนาอีกแปลงหนึ่งนะฮะของ ทีมงานไก่ชนสวนมะนาว ดอยหล่อเชียงใหม่ แปลงนี้จะอยู่ทางทิศตะวันออกของบ้านนะครับ ของบ้านผมนะฮะ วัดม่อนฤาษีนะฮะอยู่ ในจอภาพขณะนี้นะครับ อยู่ทางด้านทิศตะวันออก วัดม่อนฤาษี ฝั่งนี้จะเป็นโรงเรียนวัดวังขำป้อมนะฮะ อยู่ตรงรั้วขาวๆนะฮะโรงเรียนวัดวังขำป้อม ผมเองก็เรียนโรงเรียนนี้ตั้งแต่ประถมนะฮะ มาดูนาข้าว สูบน้ำจาก บ่อเก็บน้ำนะฮะ มาจ่ายนาข้าวงี้ น้ำแห้งไปเกือบครึ่งบ่อนะฮะ พ่อสิงห์อยู่ตรงโน้นนะครับ เดี๋ยวให้ถ่ายให้ดูบรรยากาศโดยรอบกัน นี่บ้านลุงพลนะฮะ ลุงพลของเรา ตรงนี้ เป็นข้าว ออกรวงบ้างเลยนะมันออกไม่พร้อมกันนะครับ ออกรวง แต่มันออกไม่พร้อมกัน แปลงบนนี่ออกถ้าเป็นส่วนใหญ่แปลงล่างที่กำลังเห็นนี่ออกแค่หย่อมนี้นะฮะ บรรยากาศโดยรอบนะให้ดูก่อนนี่หน้าฝนนะครับวันนี้วันที่6แล้วมั้งฮะ6 ตุลาคม 2563 โอเค เดี๋ยวให้ดูเท่านี้ก่อนเดี๋ยวพาไปดูคุยกับพ่อสิงห์คนทำนาของเรานะครับ ดูนะครับ แปลงนี้แปลงล่างสุดนะ ก็ เท่าที่ดูนะออกรวงเยอะกว่าแปลงข้างบนอีกนะฮะ เริ่มออกรวงแล้วนะฮะ เริ่มออกรวงแล้ว พ่อสิงห์ก็ เดินตรวจ น้ำเข้านานะฮะเดินตรวจตั้งแต่ โน่นตั้งแต่ถนนโน่นนะฮะ ทุกเช้านะฮะจะต้องมาตรวจแบบนี้เพราะว่าน้ำมัน บางแปลง มีน้ำบางแปลงแห้งเงี้ยเราต้อง ทำยังไงให้ ทุกแปลงได้น้ำ ในจำนวนที่เพียงพอเท่าๆกันนะครับ ตรงนี้คันนาตรงนี้ดูหญ้าจะรกนะฮะ ทีมงานยังไม่ได้ตัด เรามาดู ตรง ข้างหน้าเรานี่เป็นบ้านพี่นานะครับ บ้านพี่นา ก็เพื่อนบ้านกันนะฮะ ข้างหน้าเป็นวัดนะฮะวัดม่อนฤาษีมาดูเสียงน้ำได้ยินเสียงน้ำไหมฮะ นี่คือการ ผันน้ำเข้านานะฮะ ผันน้ำเข้านา นี่นะครับ ลงมานาแปลงนี้ นะครับ ต้องบริหารจัดการน้ำให้ดีนะครับน้ำมันมีน้อยนะ ถึงแม้จะหน้าฝนก็ตาม ตรงนี้มันไม่ได้ใกล้ไอ้ แม่น้ำสายใหญ่ๆนะครับเราต้องใช้นาน้ำฝน แม่น้ำปิงก็ห่างจาก แปลงนี้ประมาณสัก5 โลได้ 5-6 โลนะ ดู บรรยากาศโดยรอบนะฮะ ไปคุยกับพ่อสิงห์นะฮะ พ่อสิงห์นะครับ เพาะไก่เสร็จตอนเช้าตื่นมาทุกเช้า จะต้องมาดู ความเรียบร้อยของน้ำในนานะฮะ จนกว่า ก่อนนี้รออะไรนะกะ โอ้โหเด้อ
ที่มันรู้หัวหลวงน่ะ
นี่ไหลมาเปล่า
ไหลได้แล้วเนาะ
ไหลแล้วเนาะ
เริ่มไหลไปละ ที่มาทางนี้ มาลงพูดนะ
อันนี้มันแปลงลุ่มอ่ะพี่ แปลงลุ่มมันจะไหลขึ้นมานี่จ้ะนี่ไหลมาแล้วอ่ะ
ไหลมาแล้วเนาะเริ่มไหลมาเนาะ
ก็ถือว่าดีเลยกะ
น้ำเข้าน้ำมาเรื่อยๆกัน แล้วมาใส่คัน
อืม
คัน ลงน้ำนี่คือไม่หมดเลย
กันนั้นนะกะ
เนี่ยมันอยู่เนี่ยเดี๋ยวจะไปปวด ได้มาทำกรรมก่อนลงนี่ มาลงนี่ลงนี่ลงนี่ไปของมัน
เอาเป็นได้แฮม
ไปลงพวกออกถนนพวกเราขี้คันคนต้องให้นะ
เอาเตียวน้ำไป
หัวมันนี่กัน นั่นคือเป็นหูเนี่ย หูเนี่ย ตั้งลงไปพูด ไปเอามาเอาพูด
เฉพาะแปลงนี้มันสัก5 ไร่ได้ป่ะพี่ ที่เขาปลูกข้าวเนี่ย
น้ำมันมาลง
4 ไร่กว่านะครับ นี่ ตัวเลขที่พี่สิงห์บอกครับ
พวกมาเจ้าอะไร น้ำมันมาเต็มนี่เลยอ่ะหัวลงหูไม่ได้มา
ใช่ป่ะ
แต่ว่ามันมีเนาะ
ใหญ่นี่เปิงมันน้ำเสี่ยงอะ
ลงนี่หมดไปแพ้น้ำมันไหลออกหมดอ่ะ
<laughs> ยุ่งขนาดอะ ก็ได้แปลงนี้เห็นปะ ก็ได้แปลงไม่ผีนี่ให้มันหุ่นแล้วหุ่นหลอดเนี่ย โอ้ยจะงามเนอะ โดดนะ
ต่อมาหน่อย
มันจะโดดเด่นที่สุดในย่านนี้เลยแหละ โมงกันระวังมันหัวนะที่เป็นโมงนะ เห็นเดือนเดียวได้เกี่ยวนะ อีกประมาณเดือนหนึ่งนะฮะเราจะได้เก็บเกี่ยวเดี๋ยวผมก็จะขึ้นมาถ่ายทำวิดีโออีกรอบหนึ่ง ช่วงที่เก็บเกี่ยวนะฮะ
มันไม่มีกับคุณมันมี หัวนี่มันงามลูก ไอ้หูน่ะ
ไหนเออ
โอ้ยเนี่ยมันทำมันนี่เป็นเรื่องมันลม
โอ้ยลุงทัดมัน ลงไปได้ก็ คนปลูกได้นี่
คนมาได้อ่ะว่าได้ก็ไม่ได้ไงนะ
โอ้มันยังมาว่าวอ่ะ แหว่งอ่ะ
แล่นว่ะ
ใช่ไหมมันแหว่งอันนี้มันหญ้ากันเนี่ยที่มันป่นมาเนี่ย ขวามือที่มันเขียวๆเนี่ย เข้านี่อ่ะ โอ้แปลงนี้สวยนะครับ
งามไปสูงก็ยาว หน่อย สูงนั่นน่ะมันไม่ได้ปุ๋ยเนี่ย
ครับ นี่นะฮะ นี่คือโรงเรียนวัดวังคำป้อมนะฮะผมเรียน ก็เรียนที่นี่ตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 ด้านหลังโรงเรียนนะครับ แทงน้ำ โอเคเดี๋ยวจะพักคลิปเท่านี้ก่อนนะครับ